บักแตงโมนะครับ วันนี้เลม่อน playground มันอัปเดตใหม่นะครับ มีด่านใหม่ด้วยนี่ไง เดี๋ยวเราจะไปเสือที่ด่านแรกกัน บักแตงโม ผมคือบักแตงโมนะครับผม ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมไม่ได้เกมนี้ นี่ไงครับผมจะพาไปดูรอบๆครับ โอ้ โอ้ สวยมากเลย โอ้แต่มันดูน่ากลัวไปหน่อยเนาะ โอ้โห นี่บักแตงโมทำได้เหรอ โอเคอย่า <laughs> ขี้เกียจผักเสี้ยงแตงโม เรียกแบบนี้ก่อน โอ้ยนี่เอามันน่าสนุกจังเลย ลงไปเล่นดีกว่า โอ้ มันสไลด์ลงไปแล้ว โอ้โห เอ๊ะ ด้านไม้นี่ก็โชคได้เหมือนกันนะเนี่ย มีปรับสีเขตใหม่ด้วย โอ้โห ขาหักเลย ไม่ตายใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมขอลอง ทดสอบปืนใหม่ก่อน ว่ามันทำอะไรได้ โอ้โห อย่างนี้มันอะไรวะเนี่ย นี่นายจะทรมานฉันไปถึงไหนฮะไอ้คนทำคลิป นี่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้บักแตงโมด้วยนะครับ โอ้โอ้บักแตงโม โอ้อย่าไปกด ทำไมปืนนี้มันแค่นี้เนี่ย ไอ้ปืนมันกระจอกมากเลยอะ ปืนลำโพงแต่มันก็ปลิวไกลด้วย อุ้ย นี่ โอ้ยนายจะทำอะไรฉันอ่ะโอ้ย ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตแล้วหรอ นี่นี่โอ้ นี่ ปืนนี้สุดยอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกไอที่ อัปเดตมาเก่าๆแล้วนะ แต่ตัวละครนี่ยังไม่อัปเดตเลย ก็คือเทพเจ้า ไหน เฮ้ยแกอีกแล้วเหรอไอ้บักแตงโม เฮ้ยมาอีกแล้วทดสอบปืนใหม่ดีกว่า นี่ ปืนกระจอก ฉันเนี่ยต้องของจริง อันนี้ไม่เคยแพ้ใคร ฉันขอยิงก่อนนะ ยิงนัดแรก โอ้ โหบักแตงโม ปืนนี่กระจอก ไหนปืนนายอะ นี่ไงปืนเนี้ย ว้าว โหโหดเหมือนกัน แต่นายสู้ปืนฉันไม่ได้หรอก โอ้โหแขนขาด
สวัสดีบักแตงโมบักแตงโมโอ้ยนี่ทำอะไรอ่ะ
แทง
นายทำอะไร
ฉันจะมาฆ่าไอ้บักแตงโมก็ฉันจะมาฆ่าไอ้บักแตงโม โอ้ยนายจะทำอะไรฉันได้จะเอาปืนใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่ ปืนแห่งสุดยอดพระบิดาแห่งขั้นเทพส่วนฉัน ไม่ใช่เอามาฉีก
มีน้ำด้วย
เล่นอย่างนี้ใช่ไหมฉันจะเอามาทำอย่างเงี้ย เนี่ย หน่อยนี่เก๋คิดว่าเฟี้ยวมากฮะนี่ไงโอ้ พลังเสียงโอ้โหแขนขาดกันเลยทีเดียว นี่ปืนใหม่นี่ก็โหดเหมือนกันเนี่ย
แกคิดว่าฉันจะยอมเหรอฮะฉันไม่ยอมแกง่ายๆหรอกถ้าชนะแล้วฉันจะได้อะไรได้ฉันจะทำทุกอย่างที่แกอยากได้ทุกอย่างเลย
นี่ เฮ้ย มันมีเปิดอันติด้วย
โอ้ไม่ก็
yes
จัดมา
เปิดอันติ
สารแคท
อันติขั้นสูงสุดใส่บักแอปเปิ้ล นะ อ๋อโอ้โหโอ้โหอันติ โอ้โหบักแอปเปิ้ลหายไปไหนแล้วเนี่ย แล้วหายไปได้ โอเคเดี๋ยวจะว่าไปอีกโซนโซนหนึ่งนี่ก็มาโซนโซนนี้เลยกดเข้าไปเลยครับโซนภูเขา ไอ้บักแตงโม นี่ เนี่ยชนะเล่นมากๆเลย ฉันจะต้องเฮ้ยโอ้
เฮ้ยพี่ไม่มีรถเข้ามาใหม่ด้วย
ไหนวะ
เนี่ยรถ
โอ เค โอ้นี่น่าเล่นจังเลยเดี๋ยวขอขับรถก่อน เดี๋ยวผมจะไป สร้างรถสร้างเสร็จแล้วรถ อันเหี้ยม แล้วก็ต้องให้บักแตงโมมันเข้าไปในนั้น ไอ้บักแตงโมมันเข้าไปได้ไหมเนี่ย แตงโมเข้าไปดิ ขี่ไม่เป็นไร ลบอันนี้ไปก่อนบักแตงโม ไปเลยอุ๊ย
Yes
อุ๊ยอุ๊ย นี่มันฝาหม้อ หรืออะไรวะเนี่ย มันเปิดได้ด้วยวะ
แล้วก็รถของ
เฮ้ย
บักแตงโมเอ้ยบักส้ม
ดูแล วิธีมันต้องใช้สนทาน อ๋อ ใส่ลูกแอปเปิลเข้าไปในนั้นนะ โอ้โหกินไม่ได้ แอปเปิลออกไปเลย เฮ้ย โอ้ หลบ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 อย่าเพิ่ง บักแตงโม นี่เอารถ เฮ้ย บักแตงโมนายขับได้ของนายเนี่ย ขับก็ขับรถไง ทำไมอ่ะ เฮ้ย บักแตงโม บักแตงโม ว้าวโอ้สนุกมาก โอ้โห นืน มันหนืด บักแตงโม มันหนืด บักแตงโม ขึ้นไปตรงนู้น เอาไปไหนแล้ววะรถนั่นน่ะ มาขอ save ก่อน เฮ้ย เรามา save ได้ แต่อย่า เฮ้ย ไอ้บักแตงโมมึงขับถอยหลังทำไมเอา กูดูผิดอ่ะนี่ เฮ้ย บักแตงโม บักแตงโม
จะทำให้คน
เพื่อนๆเขาจะกลัวเอา บักแตงโม อันนี้ขึ้นเนิน ขึ้นไปดิ มันติดอยู่ตรงเนินนี่แหละ ได้เดินไปต่อ จะถึงไหมเนี่ย ไอ้บักแตงโมมันซิ่งเนี่ย แล้วก็เหมือนเดิม ไปเลย ไปข้างหน้าสิ โอ้โห ตรงนี้มันแน่นอน ตรงนี้บักแตงโม เฮ้ย เรามาดูสโลว์ดีกว่า แมว โว้ว บักแตงโม ใครบอกให้ขี่มันลงน้ำ
ต่อไปก็อีบักแตงโม
บักแตงโม ใครบอกให้มึงขี่ลงน้ำ เฮ้ยเร็ว นายขับรถภาษาอะไรของนาย ฉันขับรถภาษาคนไง คนบ้านโตได้เมียขับรถอย่างนั้นน่ะ แม่งไม่ดีเลย ฉันจะทำให้นายจมน้ำตาย อยู่ตรงนั้นแหละ รถไปกัน รถส้มไปไหน ทำของกูไง
เฮ้ยไอ้ที่ใส่ตรงนี้
กูต้องปีนไม่ถึง
ตรง
กูต้องปีนไม่ถึงชั่วโมงผ่านไป เอ้ย10 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มันจะกลับมาอีบักแตงโมเนี่ย ต้องเดินไปแวะดูมันหน่อยแล้ว ใช้โดรนไปดูมัน
โอ้โหนี่
มันเป็นยังไงแล้วบ้างวะ โอ้โห
แล้วมันถอยหลัง
บักแตงโมมึงตายแล้ว กระจอกมากเลยบักแตงโม เอาล่ะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปถีบไอ้บักแตงโมด้วยนะครับมันกวนตีนชิบหายเลย โอเคขอไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย บายทุกคน บาย
เฮ้ย
เย้